นิทานกระเจี๊ยบแดงนะคะ มีลูกเจี๊ยบตัวสีแดงตัวหนึ่งเนี่ยกำลังถือใบไม้ เอามาพัดตัวเองท่ามกลางแดดอยู่ และอีกมือมือหนึ่งพัดใส่ตัวเองเนาะ มือนึงเอาใบไม้มาพัด อีกมือนึงก็ถือแก้ว แล้วก็กินน้ำมะนาวเข้าไป แล้วพอกินเข้าไปปั๊บ อยู่ดีเสลดมันก็กัดเสลดที่คอออกมา ของเสลดในคอลูกเจี๊ยบแดงเนาะ มันก็ถูกกัดออกมา แล้วลูกเจี๊ยบแดงก็เลยขากเสลดออกมา แล้วขากไปลงเข้าไปในแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำเลือด แม่น้ำสีเลือดนะคะ ซึ่งแม่น้ำสีเลือดเนี่ยก็ไหลเร็วมากๆเลยนะคะกำลังไหลอย่างรวดเร็วเลย ลูกเจี๊ยบก็ขากเสลดลงไปในแม่น้ำอันนั้น ซึ่งลูกเจี๊ยบเนี่ยมาที่แม่น้ำอันนี้ก็ดูว่าน่ากลัวจังเลยแม่น้ำไหลเร็วมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องทำภารกิจให้สำเร็จให้ได้ เพราะว่ามีคนให้ภารกิจมา คุณแม่ให้ภารกิจมาว่า ในแม่น้ำสีแดงเลือดอันเนี้ยมีเมล็ดพันธุ์วิเศษเนี่ยซ่อนอยู่ข้างใน ต้องไปเอามาให้ได้ ซึ่งไอ้เมล็ดพันธุ์เนี่ยมาซ่อนอยู่ข้างในน้ำ แล้วข้างในน้ำเนี่ยถ้าไปดูมันจะลอยอยู่ในถ้วยแกงจืดอีกทีหนึ่งนะ ก็คือเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะลอยอยู่ในถ้วยแกงจืด อยู่ใส่อยู่ในถ้วยแกงจืดอยู่นะคะ ซึ่งลูกเจี๊ยบก็เลยฝ่าฟันว่ายน้ำไปดำน้ำลงไปดูนะคะ ก็ไปเจอเมล็ดพันธุ์เนี่ยลอยซ่อนเอ่ออยู่ในถ้วยแกงจืดอยู่นะคะ แต่พอกำลังจะกินก็หยิบขึ้นมาก็เห็นน้ำแกงจืดเนี่ยมันดูเป็นเมือกเมือกอ่ะ เป็นเมือกเมือกซึ่งมันดูแหวะมากเลย ไม่น่ากินเลยทำไมเป็นเมือกเมือกอย่างเงี้ยเนี่ยเมือกอะไรสักอย่างนึง แต่ว่านึกถึงได้ว่าคุณแม่บอกว่าให้กินเข้าไป เพราะว่าไอ้เมล็ดพันธุ์กับน้ำเมือกน้ำแกงจืดเนี่ยมันจะช่วยบำรุงกำลัง ให้มีกำลังเยอะมากเลย แล้วก็ไม่ต้องอ่อนเพลียอีกต่อไป ลูกเจี๊ยบแดงนึกถึงตรงนั้นก็เลยอ่ะฝืนใจกินก็ได้ แต่ว่ากินไม่ไหวจริงๆก็เลยหยิบทาร์ตไข่ออกมาจากตัว แล้วก็เอามาใส่เข้าไปในถ้วยแกงจืดด้วย แล้วก็กินด้วยกัน เพื่อให้มันอร่อยขึ้นนะคะ ก็ใส่ทาร์ตกินเข้าไปพร้อมกันเลย แล้วพอกินไปแล้วจากที่ว่ายน้ำมาแบบว่าว่ายน้ำมาจนเหนื่อยอ่อนเพลียเนี่ย ก็กลับมามีกำลังอีกครั้งนะคะ ก็เลยพอมีกำลังปั๊บก็เลยอ่ะเดี๋ยวว่ายต่อไปอีกภารกิจที่สองก็คือมีภารกิจถัดไปก็ว่ายถัดไปอีกที่หนึ่ง ต่อมาก็ไปเจอภารกิจที่สองก็คือเห็นถ้วยแกงจืดเหมือนเดิม แต่ว่ามีผลไม้ลอยอยู่ในถ้วยแกงจืดนะคะ ซึ่งพอไปถึงแล้วเจอแล้วเจอผลไม้ที่แม่บอกแล้วลอยอยู่ในถ้วยแกงจืดเหมือนกัน แต่ว่าใกล้ๆกันตรงนั้นเลยอ่ะดันมีลุงคนนึงลุงขี้เมาคนนึงยืนอยู่ น่ากลัวมากเลยลุงขี้เมาเนี่ยแบบยืนเมาอยู่ตรงนั้นเลย ก็กลัวไม่กล้าเข้าไป ซึ่งก็เลยมองจ้องไปที่ลุง เห็นข้างในลุงเนี่ยมีมีเป็นเปลวไฟมีเพลิงอยู่ข้างในทำให้ข้างในของลุงอ่ะร้อนมากเลยนะ จนลุงเนี่ยขับเหงื่อออกมาเยอะมากเลยจนขับเหงื่อออกมาเป็นสายน้ำเลย เหงื่อก็ขับออกมาเยอะมากจนกลายเป็นแม่น้ำอันนี้ไป ก็เลยอ๋อลุงนี่เป็นเทพแม่น้ำหรือเปล่า เจอแล้ว เออมีหน้าเลยขับเหงื่อออกมาเป็นแม่น้ำเลยเนี่ยดูสิ ข้างในมีเพลิงเผาอยู่ก็เลยร้อนมากและขับเหงื่อออกมาด้วย แล้วพอมองหันหน้าไปจ้องลุง ลุงก็ยกมือขึ้นมาห้านิ้ว แล้วก็ถามเราว่า ให้ทายสิ ว่าพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในนิ้วไหนของลุง แต่จะบอกว่ามันซ่อนอยู่ในนิ้วที่มันจิ๊ดริดที่สุดเลย เราก็ตอบอ๋อรู้แล้วนิ้วก้อยใช่ไหมอันเล็กสุด ลุงบอกถูกแล้ว แล้วสักพักหนึ่งก็มีพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยคลานออกมาจากนิ้วของลุง